ผีแค่หยอก บทประพันธ์วริษฐา อาการที่เรียกว่าโกยหน้าตั้งกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้า เพียงแค่คุณได้อ่านเรื่องราว เขย่าฝันที่หลอนกันแบบไม่จำกัดเวลาในผีแค่หยอก แล้วคุณจะรู้ถึงนาทีระทึกใจของคนที่เจอผี ว่ามันช่างน่าหวาดกลัวสยดสยองเพียงใด เจ้าจุกเป็นเด็กชายที่แก่นแก้วคนหนึ่ง ชอบทำอะไรที่มันแปลกแปลกประหลาดไปจากคนอื่นๆ และก็ต้องทำคนเดียวอีกด้วย แบบเพื่อนฝูงไม่ง้อ และความแก่นแก้วของเจ้าจุกที่พ่อแม่ของมันเองต้องละอาใจกันอย่างที่สุดก็คือ เรื่องที่มันชอบแอบหลบหนีพ่อแม่ไปหาปลาในตอนกลางคืน และค่ำคืนนี้ก็เป็น คืนเดือนหงาย แสงจันทร์ส่องสว่างไปทั่ว และก็เป็นอีกคืนที่เจ้าจุกได้แอบหลบหนีพ่อแม่ออกมาหาปลา ก็เมื่อตอนกลางวันเจ้าจุกมันปักเบ็ดไว้ ดักปลาไว้แล้วนี่ พอตกเวลากลางคืน มันก็ต้องออกมาดูผลงานของมัน เจ้าจุกได้ปลามาเป็นพวงๆอย่างสมใจของมัน โอ้โห โชคดีจริงๆเลยโว้ยคืนนี้ได้ปลาช่อนตัวโตๆทั้งนั้นเลย เจ้าจุกพูดคนเดียวอย่างภาคภูมิใจในความเก่งของมันเอง และเอาปลาช่อนนั่น ใส่ข้องเรียบร้อยเตรียมที่จะกลับมาบ้าน เพราะดึกมากแล้ว ขณะที่กำลังเดินกลับมาบ้านอย่างเพลินๆ เจ้าจุกก็ต้องมีอันสะดุ้งโหยงขึ้นมาสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงสิ่งของอะไรสักอย่าง หล่นอยู่เบื้องหน้าของเจ้าจุก พร้อมกับเสียงแหลมๆแต่เยือกเย็นของหญิงสาวผู้หนึ่งดังขึ้นมา จะเอาปลาไปทำอะไรตั้งมากมายน่ะ ไม่สงสารมันบ้างเลยหรือ นั่นใคร เจ้าจุกร้องถามด้วยเสียงสั่นๆ ก็หากจะมีใครที่เจอเหมือนกับเจ้าจุกก็ต้องเสียงสั่นๆ เหมือนกันนั่นแหละ อะไรกันบ้านช่องที่นี่ก็ไม่มีสักหลัง แล้วผู้หญิงที่ไหนกันที่จะมาพูดกับเจ้าจุกในยามวิกาลได้ถึงขนาดนี้ เสียงหัวเราะอันแหลมเยือกเย็นของหญิงสาวประหลาดก็ได้ดังขึ้นมา คราวนี้เจ้าจุกแทบฉี่ราดเพราะเริ่มรู้สึกหวาดหวาดกับเสียงหัวเราะจากหญิงสาวนั่น แล้วจากนั้นก็มีเสียงอันเยือกเย็นชวนขนลุกขนชันแม้ผมบนศีรษะของเจ้าจุกก็ยังตั้งเด ก็เพราะเสียงของหญิงสาวผู้นั้นได้ดังขึ้นมาอีก ไม่ต้องมองหาหรอก ฉันอยู่บนต้นตะเคียนนี่ แหงนหน้าขึ้นมาดูฉันสิ เจ้าจุกแหงนหน้าขึ้นไปมองบนต้นตะเคียนทันที อย่างว่านอนสอนง่าย แล้วเจ้าจุกก็ได้พบกับหญิงสาวสวย นุ่งโจงกระเบนสีส้ม และห่มผ้าสบายสีแดงแสบตา จะต้องไม่ใช่คนแน่ๆ เจ้าจุกคิด เพียงแค่จะมานั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียน พระผี เจ้าจุกพูดเสียงสั่นๆ แล้วก็ปล่อยทั้งฉี่และอุจจาระไหลออกมาจนเหม็นกางเกงที่นุ่งอยู่ เสียงผีผู้หญิงที่อยู่บนต้นตะเคียนก็ยิ่งหัวเราะเสียงแหลมมากยิ่งขึ้น <laughs> แค่นี้เอง ทำตกอกตกใจไปได้ <laughs> อย่างนี้เหรอ ที่ว่าแค่นี้เอง เห็นไหมว่าผมน่ะ ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวลาดจนเปียกกางเกงไปหมดแล้ว พูดได้เพียงเท่านั้น เจ้าจุกก็เผ่นออกจากที่ตรงนั้นอย่างอัตโนมัติในทันที พร้อมทั้งแหกปากร้องตะโกนให้ดังสนั่นไปตลอดทางเลยว่า ผีหลอก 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 เจ้าจุกวิ่งจนลิ้นแทบห้อยออกมานอกปาก แต่ก็ยังจะอุตส่าห์มีเสียงอันแหลมและเยือกเย็นจากผีผู้หญิงนั้นพูดตามมาว่า ไม่ต้องกลัวฉันหรอกนะ เจ้าหนูน้อย ฉันล้อเล่น ฉันเหงา ฉันอยากมีเพื่อนเล่นน่ะ เจ้าจุกไม่สนใจกับเสียงที่ตามไล่หลังมันมา แต่ก็ยังคงวิ่งเตลิดเปิดเปิงมาจนถึงบ้าน แล้วตะโกนเรียกพ่อแม่เสียงดังสนั่น พ่อจ๋า แม่จ๋า เปิดประตูรับฉันด้วย ฉันถูกผีหลอก พอบานประตูถูกเปิดออกด้วยมือของพ่อเจ้าจุก เจ้าจุกก็เกิดสติดับวูบอยู่ตรงนั้น ที่บันไดบ้านนั่นเอง พ่อกับแม่ตกใจ แต่ก็ช่วยกันประคับประคองร่างของเจ้าจุกขึ้นมาในเรือน และช่วยกันดูแลจนเจ้าจุกได้สติขึ้นมาอีกครั้ง พ่อกับแม่จึงถามถึงสาเหตุที่เจ้าจุกต้องวิ่งมาหมดสติอยู่ที่บันไดบ้าน เจ้าจุกจึงเล่าถึงเหตุการณ์ที่ถูกผีหลอกเมื่อครู่ให้พ่อกับแม่ฟัง ไอ้จุกเอ้ย เอ็งน่ะ มันเจอดีจากเจ้าแม่ตะเคียนแล้วละวะ ปกติเจ้าแม่ท่านก็ไม่เคยหลอกใครนี่หว่า นี่เอ็งก็คงจะไปพูดจาอะไรที่ไม่ดีกับท่านด้วยหรือเปล่า พ่อถามเจ้าจุก ฉันเปล่าพูดอะไรไม่ดีกับเจ้าแม่ตะเคียนนะพ่อ เพราะฉันเองก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน ว่าที่นั่นจะมีเจ้าแม่ตะเคียน แต่ฉันได้ยินเสียงเจ้าแม่ตะเคียนท่านพูดว่า ฉันล้อเล่นนะพ่อ เจ้าจุกยังคงยืนยันว่าเจ้าแม่หยอกล้อมันเล่น แต่ไม่ว่าเจ้าแม่จะหยอกล้อหรือเอาจริง ยังไงซะ พรุ่งนี้เช้าพ่อกับแม่ของเจ้าจุก ก็คงต้องพาตัวเจ้าจุกไปกราบขอขมากับเจ้าแม่อย่างแน่นอน จบแล้วค่ะ ผีแค่หยอก